ไปยังไงนะ่ยพัเดเรอสองคนเนี่ยลงต่อลงลงนระโงได้ไหมล่ะ <c oughs> จะลงก,ก็ลงไม่ได้ <c oughs> ต้องขึ้นต่อไปเลยเียวเี๋ยิ้มเตาเจหนี่นี้งองไปต่างแดนเจ๊านานเจแล้ว <c oughs> ไลงล่

Ủa, chó hả? đủ ánh mấy cuốn ơi! Ừ. <laughs> ừ. Vàng có ơn lấy đơn xịn xịn đó, Ừ, chó kìa đổ. Đổ. Ừ. Phải sát nó rồi, phải sát nó. ก้าวไปมาะวมาหนูแม่ไอาชาหนูไปอ่ะ